สวัสดีครับมาพบกับรายการ ShitChat EP 68 นะครับกระผม รายการ ShitChat เป็นรายการที่เอาแชทมานั่งดูมานั่งชมแล้วก็มานั่งทำให้เห็นว่าทำให้เห็นเลยล่ะทำให้เห็นว่าเป็น shit หรือเป็นแชทนะครับจริงๆผมก็ไม่ได้แยกหรอกแต่อยากให้เห็นว่า shit แบบนี้เป็นแชทได้หรือเปล่า ใครชื่นชอบคอนเทนต์แบบนี้ครับเจอทุกวันอังคารแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์คลิปนี้ครับฝากกดติดตามช่องกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆช่องเรานะครับอย่าลืมครับฝากคอมเมนต์ใต้คลิปครับมีอะไรเสนอแนะแนะนำติชมคอมเมนต์มาได้ยินดีรับฟังและพัฒนาคอนเทนต์ไปพร้อมกันนะครับกระผม ฝากแท็กคนที่คุณรักใต้คอมเมนต์จะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับพวกเราครับฝากแชร์คลิปนี้ออกไปยังโซเชียลที่คุณรักและช่องแชทที่คุณชอบจะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับพวกเราทุกคนเช่นเดียวกันนะครับ เพื่อเป็นการเสียเวลาฮะ <laughs> ไป ปีใหม่นี้เบื่อจังไม่อยากนับถอยหลังเลยทำไมอ่ะอยากนับวันรอที่ได้เจอกับเธอมากกว่ากริ้ว ได้เหรอ เราเล่นทางนี้ได้ใช่ไหมฮะ เป็น feel แบบนั่งเล่นแบบให้เขาเขินเล่น หรือกูเขินตัวเองวะ หรือแบบยิงเพื่อหวังผลวะเนี่ย เดี๋ยวเราดูหน่อยว่าเอามุกนี้ไปเล่นในชีวิตจริงแบบไม่ใช่มุกล็อกมุกตับแบบนี้จะเป็นอย่างไรครับไป เบื่อปีใหม่ไม่อยากนับถอยหลังเพราะอยากนับวันรอที่ได้เจอกับน้องเนี่ยพิมพ์ตอบกลับมาครับหนูก็เบื่อปีใหม่มีแต่พวกหน้าหม้อทักมาจีบค่ะ เขาไม่ได้หมายถึงเราใช่ไหมฮะ หรือว่าเราเข้าข้างตัวเองก็ได้หรืออะไรยังไง ไม่หรอกนะคิดไปเองเขาคงพูดถึงคนอื่น แต่เขาอาจจะให้ความหวังเราก็ได้อาจจะปรึกษาเราเฮ้ยพี่ควรทำไงดี ไงมองโลกในแง่ดีปะล่ะ พิมพ์ไหมครับปีใหม่คนให้ของขวัญพี่เยอะเลยแต่พี่ไม่เอาสักอันเขาพิมพ์ตอบกลับมาครับหนูได้ชิ้นเดียวเองแต่ก็ดีใจเพราะแฟนให้มาอียังพิมพ์ไม่จบนะครับเพราะมีน้องเป็นของขวัญอยู่แล้ว ยังพิมพ์ไม่จบยังไม่ได้ส่งด้วยนะฮะ ไม่รู้จะกล้าส่งหรือเปล่า แฟนมึงให้แค่ชิ้นเดียวกูให้3ชิ้น อะไรไปคิดเอาเองละกัน อยากมีของมาให้ใช้เอาเปล่าให้ใช้ฟรีตอบกลับมาครับอะไรอ่ะตอบต่อครับนามสกุลเขาพิมพ์ตอบกลับมาครับจดทะเบียนสมรสเลยป้าพูดงี้ แม่งแรงกว่ากูอีกอะ อย่าเล่นกับไฟนะเนี่ย ไฟเราแงนแฟนเราไง เดี๋ยวเราไปดูเนี่ยเอามุกนี้เอาตับนี้ไปเล่นในชีวิตและในโลกแห่งความเป็นจริงจะเป็นอย่างไรครับจะมีความน่ารักแค่ไหนไปดูกัน พิมพ์ไหมครับมีของมาให้ใช้ให้ฟรีด้วยนะเอามาเขาตอบกลับมาอะไรอ่ะขายตรงเหรอขอโทษนะเราไม่มีเงินหรอกรอกูอะยาก กูจะเอาไงคนอย่างนี้ดีวะ จะยอมแพ้หรือว่าจะสู้ต่อดี ทุกวันนี้บอกตรงไม่มิจฉาชีพ ไม่สแกมเมอร์ไม่ชวนลงทุนแม่งก็ขายตรงอ่ะ 3-4 อย่างเนี้ย จะเลือกดีแล้วกันแม่งเล่นยากชิบหายมุกทางเนี้ย กูยอมก็ได้พี่ไหมครับใกล้ปีใหม่แล้วนะพี่ยังไม่หยุดอีกเหรอเขาตอบกลับมาครับก็เพิ่งจะได้หยุดนี่แหละพิมพ์ต่อครับไม่ไม่ไม่ความน่ารักอ่ะพี่ไม่หยุดน่ารักเลยเหรอกริ้ว ตอนนี้ไอ้ความว่ากริ้วเนี่ยเป็นของเขา เกี้ยวโกรธเกี้ยวกาดอะไรเงี้ย มันต้องเจอทางนี้ปะวะ เอาละครับอันนี้คือมุกที่คิดว่าจะเล่นทางนี้เดี๋ยวเราไปดูเดี๋ยวว่าเอามุกทางนี้ไปเล่นจะเป็นอย่างไรและความคิดเห็นจะเป็นอย่างไรครับไป พิมพ์ไหมครับจะปีใหม่ละยังไม่หยุดเลยเหรอพิมพ์ต่อกลับมาครับหยุดแล้วพิมพ์ต่อครับไม่ไม่ความน่ารักของคุณน่ะไม่หยุดน่ารักเลยเหรอครับครับพิมพ์ต่อนะครับกูหยุดแล้วมึงอ่ะหยุดเถอะ จุกฮะ เจ็บแบบจุกๆมากเลย เข้าใจกันเลยทีเดียวเชียว พิมพ์ไหมครับปีหน้าพี่จะเปลี่ยนตัวเองละตอบออกมาครับมีเป้าหมายแล้วเหรอคะพิมพ์ต่อนะครับใช่พี่อยากเปลี่ยนตัวเองเปลี่ยนไปเป็นแฟนน้องอ่ะได้ปะปะปะ ได้เหรอ ไม่เล่นอย่างเงี้ยได้ใช่ไหม ถ้าทางนี้ได้อะไรก็ได้แล้วแหละอย่างเงี้ย เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าเอามุกนี้ไปเล่นจะเป็นอย่างไรครับแน่นอน พิมพ์ไหมครับปีหน้าว่าจะเปลี่ยนตัวเองละพิมพ์ตอบออกมาครับยังไงตอบต่อนะครับก็อยากเปลี่ยนตัวเองเปลี่ยนไปเป็นแฟนแกได้ปะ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 เขาตอบออกมาครับเปลี่ยนดิเปลี่ยนไปจีบคนอื่นเถอะเอ้ย ทำไมต้องรุนแรงด้วยล่ะ เจ็บปวดรวดร้าวนะฮะเนี่ย เก่งกับกูตลอดเลยเนี่ย ลองเป็นคนที่มึงชอบมึงทำอย่างนี้มั่งป้าไอเวน พูดถึงตัวเองเนี่ย พิมพ์ไหมครับนอกจากปีมะเสงแล้วปีหน้าเราก็มะเหมือนกันนะ มะรักใครนอกจากเธอแล้วพิมพ์ตอบกันมาครับเราก็มะพิมพ์ตอบต่อนะครับมะไรไรไรเขาตอบกลับมาครับมะมีใครรักมึงหรอก ชึกปะล่ะ มึงนี่ก็แรงได้ทุกตลอดเวลาจริงๆ กูทำอะไรผิดวะกูอยากรู้เนี่ย พูดให้กูรู้ทีว่ากูผิดอะไร จะได้แก้ไขตรงนั้น แต่มึงกับกูผิดลิคมผมลิขิตด้วย เยิบเยิบส่งรูปไปครับเป็นรูปที่เทน้ำจากกาน้ำครับลงใส่ถ้วยหรือว่าที่ชงกาแฟครับแล้วพิมพ์ครับนี่เทน้ำส่วนรักของเราที่ให้เธอไม่เทนะ ส่วนกูน่าจะโดนเทแล้วเพราะเขาไม่อ่านและไม่ตอบด้วย ความรักที่ให้เธอก็เหมือนน้ำเต็มแก้วที่เราเทเข้าไปแล้วเธอก็ลินออกอ่ะ เข้ากันตรงไหนวะ แต่เราก็อยากเข้ากับเธอนะ พิมพ์ไหมครับถ้าวันคริสต์มาสขอได้อย่างหนึ่งจะขออะไรขอตอบกลับมานะครับขอให้แฟนเก่ากลับมากูคิดถึงเขากูอยากให้เขากลับมามึงและยังพิมพ์ต่อไม่จบด้วยนะครับแต่เราอะพิมพ์ต่อไม่จบแล้วก็ไม่กล้าส่งด้วยนะครับว่าส่วนเราอยากขอเธอเป็นแฟนไม่รู้จะได้หรือเปล่านะ <laughs> เจอการพิมพ์แล้วไม่น่าจะได้นะมึง ก็ได้แห้วอะไรอย่างเงี้ย มะพร้าวแห้วมาขายสวนเว้ย พิมพ์ไหมครับเล่นเกมทายใจป่ะตอบกลับมาครับมาพิมพ์ต่อนะครับสมมุติว่ากูแอบอยู่คำถามคือกูกำลังแอบอะไรเขาตอบกลับมาครับกูไม่รู้กูไม่ใช่มึงไม่ต้องมาแอบชอบกูด้วย ก็รู้ทันนี่หว่า <laughs> รู้ทันทำไมเขาเทมึงวะเฮ้ย เก่งกับกูทุกอย่างเลยนะ หงุดหงิด <laughs> พิมพ์ไหมครับเล่นเกมทายใจกันเขาพิมพ์ตอบกลับมาครับเล่นยังไงเราตอบต่อนะครับสมมุติตอนนี้กูกำลังแอบอยู่พิมพ์ต่อครับให้ทายว่ากูแอบอะไรครับเขาตอบกลับมาครับแอบแซบ หมายถึงกูสามารถเหรอหรือยังไง บอกให้ละเอียดสิวะ หรือว่าตอบเพื่อสนุกสนาน แอบแซบที่ว่าคือกินส้มตำหรือกินอะไรเผ็ดๆใช่ไหมฮะ ตอบกูทีเด้อกูอยากรู้ <laughs> เป็นอย่างไรบ้างครับกับ EP นี้ครับ ถ้าชื่นชอบอย่าลืมฝากกดไลค์คลิปนี้ครับ ฝากกดติดตามช่องกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆช่องเรานะครับ อย่าลืมครับฝากคอมเมนต์ใต้คลิปครับมีอะไรเสนอแนะ แนะนำติชม คอมเมนต์มาได้ยินดีรับฟังและพัฒนาคอนเทนต์ไปพร้อมกันนะครับกระผม ฝากแท็กคนที่คุณรักใต้คอมเมนต์จะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับพวกเราครับ ฝากแชร์คลิปนี้ออกไปยังโซเชียลที่คุณรัก และช่องแชทที่คุณชอบ จะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ ไปพร้อมกับพวกเราทุกคนเช่นเดียวกันนะครับ ขอบคุณทุกคนกันด้วยนะครับ สวัสดีทุกท่านแล้วก็สวัสดีปีใหม่ในวันนี้ด้วยนะครับผม ก็อะไรใหม่ๆดีๆ ขอให้เข้ามาหลั่งไหลเข้ามาทุกคน ขอให้มีความสุขทุกคน และ มีความสุขมากๆกันด้วยนะครับ ไป